ทำ income tax เสร็จนะคะ ก็มากินข้าวนะคะ ที่ร้าน Chuchote นะคะ ทุกคนเป็นร้านอาหารใต้นะ ที่กบเคยมากินแล้ว โอเคค่ะ ทุกคนก็เข้าไปกินข้าวด้วยกันค่ะ นี่ค่ะ ข้างในร้านเนาะ Welcome drink นะคะ ก็คือมาจากขันนะคะ อันนี้คุณอำนาจค่ะ เป็นยังไงคะวันนี้คุณอำนาจ รู้สึกยังไงคะ
รู้สึก I'm bad ไงขายเพลง Michael Jackson I'm bad
<laughs> เพลงนี้เหรอ
I Will Smith ไง I'm bad ชีกล้วยกิมจิ
โอเค กล้วยบวชชี กบสั่งกบกินก๋วยเตี๋ยวนะคะ ทุกคน แล้วก็คุณสามีก็กินข้าวนะคะ แล้วก็สั่งน้ำมะตูม แล้วก็น้ำลำไยค่ะ <laughs> แล้วก็กบสั่ง ของหวานกบสั่งเป็น ไม่เคยกินนะ ขนาดอยู่ไทยก็ไม่เคยกิน ทุเรศไหม อยู่ไทยก็ไม่เคยกิน นั่นก็คือขนุนนะคะ ยัดไส้ด้วยข้าวเหนียวอ่ะ อยากกิน เพื่อนๆว่าเพื่อนๆเป็นเหมือนกบไหมคะ เวลาเราอยู่ไทยอ่ะ มักจะไม่ค่อยกินอาหาร เพราะคิดว่าเราชินนะคะ เพื่อนๆจ๋า เราชินแล้วเราก็แบบไม่ค่อยอยากกินอะไร แต่พอเรามาอยู่ที่นี่นะคะ อะไรที่เราไม่เคยกินเราก็อยากกิน หรือว่าอะไรที่เราเคยกินเราก็อยากกิน <laughs> โอเคค่ะ เรามาดูกันเนาะว่ากบสั่งอะไรมาคุยกับสามีว่าที่รักเพลงอะไร รุ่นเธอหรือเปล่า <laughs> อุ้ยดูดูดูนี่ดูดิลายสวยมาก ไทยแหละไทยไทยเลยนะเนี่ย นี่มีเมนูขนมหวาน ที่เราสั่งไปราคา9 เหรียญนะเนี่ย Jackfruit นี่คือราคาขนมนะ dessert ใช่ไหม
อืม
เนี่ย dessert ข้างบนอะไร
น้ำเบียร์ classic drink
อ๋อ มีกาแฟมีอะไรหลายๆอย่าง โอเค
นี่เลย
<laughs> วันนี้หนูมาในนาม กบกันแล้วกัน เพราะว่ากบมีอยู่3 คนในตัว สามีบอกว่าอะไร ไม่รู้สับสนว่าฉันอยู่กับเมียคนไหนเนี่ย วันนี้ฉันอยู่กับเมียคนไหน วันนี้เมียคนไหนเนี่ย รู้ไหม
จูเจมั้ง
<laughs> แต่งงานคนเดียวเหมือนได้เมีย3 คนสามีบอก คิดได้เนาะ โอเคเดี๋ยวรออาหารค่ะ ค่ะ คั่วกลิ้งนะคะ ทุกคน คั่วกลิ้งปลาทอด ของคุณสามีนะคะ ส่วนอันนี้ก็คือก๋วยเตี๋ยวนะคะ ทุกคน ก๋วยเตี๋ยว ก๋วยเตี๋ยวอะไรวะ ก๋วยเตี๋ยวน้ำ ก๋วยเตี๋ยวอะไรอะที่รักแป๊บนึงก๋วยเตี๋ยวต้มยำค่ะอันนี้ก๋วยเตี๋ยวต้มยำนะคะทุกคน โอเคเรามาเริ่มกินเลยกบหิวแล้วค่ะขาดไม่ได้นะ พริกน้ำปลาค่ะ <laughs> โอเคที่รัก enjoy นี่น้ำลำไยมาแล้วนะคะทุกคน ร้านนี้ให้เนื้อไม่ค่อยเยอะเนาะ แต่ก็ถือว่าโอเคนะ อันนั้นเป็นน้ำทับไม่ใช่น้ำมะตูม แต่กบจะชิมน้ำลำไย มาเป็นขันๆเลยนะคะทุกคน อันนี้คือน้ำมะตูม กลิ่นมะตูมเลยค่ะ <laughs> น้ำมะตูมก็คือไอ้เคยกินไหม
ไม่มั้ง
หนูว่าที่รักไม่เคยกินหรอกหนูว่ามาทุกคนมากินข้าวด้วยกัน มากินก๋วยเตี๋ยวด้วยกันกับกบ ที่รักกินให้หมดเลยไม่ต้องเหลือกลับบ้านหรอกนิดเดียวเอง มาค่ะทุกคนจ๋ากินก๋วยเตี๋ยวกับกบ ก๋วยเตี๋ยวต้มยำ กบเติมน้ำตาลเพิ่ม อ๋อ ต้องกินเยอะๆนะคะเพราะอะไรรู้ไหมคะ เมื่อเราจ่ายตังค์ไปเยอะแล้ว เราจะต้องกินเยอะๆเพื่อจะได้มีแรงในการสู้ต่อไป สามีกบชอบมากพริกน้ำปลา นี่ขนาดเผ็ดแล้วนะ ชิมให้เพื่อนดูหน่อยคำใหญ่ๆเลยที่รัก
อ๋อตีมา
ไม่ อร่อยบ่แซ่บบ่
อือฮึ
นี่ค่ะทุกคน ขนุนนะคะแล้วก็ข้าวเหนียวมูน น่ากินมากค่ะทุกคนจ๋าดูสิได้คนละ2 ชิ้น มาค่ะมาทานด้วยกัน2 ชิ้นไอ้4 ชิ้นนี้9 เหรียญนะก็ตก ชิ้นละ2 เหรียญกว่าชิ้นละ60 บาทนะทุกคน ใช่ไหม
ไม่รู้
อ่ะที่รักชิมเลยชิมก่อนชิมให้เพื่อนๆดูสิคะ ว่าเป็นยังไงคะ โอ้โห ดูกล้ามหน้าอกของสามีกบสิคะ
โอ้ยเนาะ
<laughs> แล้วชิมต้องคำเลยคำได้ไหม
หนูเด็ดบ่เด็ดต้องบ่
คำได้ไหมทีละ ใหญ่เกินไปใช่ไหมทีละที่เราระวังหกนะ
อ๋อรออยู่นั่นแหละ
หก อะไรร้อนร้อนเหรอข้าวเหนียว <laughs> คำใหญ่เกินไป ร้อนเหรอ
อืม
เป็นไง ไม่ต้องถาม อร่อยหมดทุกอย่าง มากบกินบ้าง <laughs> มาค่ะทุกคน ใหญ่มาก จริงๆเขาจะให้เรากินคำหนึ่งเหรอ มันจะใหญ่เกินไปไหม
ครึ่งหนึ่งมั้ง
ครึ่งหนึ่งไม่ได้ มันเป็นชิ้นแบบเนี้ย
จับเอาไหม
กบใช้มือเลยแล้วกันนะคะทุกคน คำหนึ่งเลย คำหนึ่งได้ไหมไม่รู้ น้ำกะทิไหลออกมา อร่อย ครั้งแรก สามีบอกว่า ครั้งแรกของเขา ก็ครั้งแรกของกบเหมือนกัน อร่อย ข้าวเหนียวมูนนิ่มมาก เนาะ ข้าวเหนียวมูนนุ่มมากอ่ะ แล้วก็น้ำกะทิก็ฉ่ำเลยอ่ะทุกคน คำหนึ่งเลย
จบกินอะไรมาไหม
ถือว่าอร่อยมาก เนาะ ไม่อยากจะเชื่อว่าอร่อย เพราะว่า
เดี๋ยว
ทำไมเราไม่สั่งที่กินที่บ้านบ้าง เมืองไทยก็มีแบบนี้แต่เราไม่เคยสั่ง กลายเป็นมากินของ ไทยไม่เอาหน้าตัวเอง กลายเป็นมากินของไทยนะคะ ที่ต่างประเทศมากกว่า ที่เล่นจริงเลยกบ ทุกคนนี่ก็คือ ถาดวางบิลหรือว่าวางอันนะ receipt นะคะ วันนี้กินไปทั้งหมด54เหรียญนะคะทุกคน ปลาของคุณสามีก็17ของกบ13โอเค54ค่ะ